สวัสดีครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 1 เมษายน หรือวัน April Fool Day เพราะฉะนั้นจึงไม่มี Servant ตนไหนที่เหมาะสมกับวันนี้เท่ากับตัวนี้ ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเฟเกอร์ Hephaestion mnemosyne เป็นผู้รับใช้คลาสเฟเกอร์ที่ถูกเรียกโดยฟูจิมารุริสึกะใน Fate Grand Order เธอเป็นผู้ครอบครองชื่อของเฮเฟชั่นจากซีรีส์ Lord El-Melloi ประวัติตัวย่อ ตัวตน Servant ที่ไม่มีชื่อตั้งแต่แรกเกิด ไม่มีชื่อจริงที่ถูกต้องในฐานะวิญญาณวีรชน แต่เธอถูกเรียกว่าเงาของอิสกันดาเฮเฟชั่นและเฟเกอร์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์จากการเรียกของเธอในฐานะ Servant คลาสเฟเกอร์ชื่อคลาสสามารถพูดได้ว่าเป็นชื่อแรกที่เธอได้รับ ดังนั้นเธอจึงชอบมันมากกว่าชื่อไหนๆ เธอเป็นน้องสาวฝาแฝดของเฮเฟชั่นตัวจริง หนึ่งในแม่ทัพภายใต้กองทัพของอเล็กซานเดอร์มหาราช เธอกำเนิดจากโอลิมเปียสแม่ของอิสกันดา เธอเป็นคนสนิทของอิสกันดา และเต็มใจที่จะปกป้องเขา และไม่เคยทรยศต่อราชาผู้พิชิต เธอไม่ได้เป็นแค่จอมเวท แต่เป็นเงาเวทมนต์ของอิสกันดา เนื่องจากเธอไม่มีชื่อ เธอจึงสามารถปลอมตัวเป็นอิสกันดาอย่างน่าอัศจรรย์และร่ายมนต์คำสาปได้ทุกประเภท เธอได้รับการสั่งสอนตั้งแต่อายุยังน้อยโดยโอลิมเปียสให้ทำหน้าที่เป็นผู้วิเศษ เป็นคู่หู และเป็นคนสนิทของอิสกันดา และบางครั้งก็ทำเพื่อน้องชายของเธอด้วย อิสกันดาพยายามหลายครั้งที่จะให้ชื่อและอัตลักษณ์ที่ถูกต้องแก่เธอ ซึ่งทั้งหมดนี้เธอก็ปฏิเสธอย่างฉุนเฉียวเนื่องจากความภักดีต่อเขาและความปรารถนาของเธอที่จะรับใช้เขาในฐานะของเงาของเขาต่อไป เธอคอยปกป้องอิสกันดาจากคำสาปและเวทมนต์รูปแบบต่างๆ เธอได้พัฒนาแผนการต่อต้านข่าวกรองมากมาย นั่นคือสาเหตุที่คำอธิบายเกี่ยวกับอิสกันดาที่ทิ้งไว้เบื้องหลังไม่ตรงกับรูปลักษณ์ที่แท้จริงของ Servant อิสกันดาเลย เธอและเฮเฟชั่นเสียชีวิตในตอนที่อิสกันดาเสียชีวิตลง เพราะความเกลียดชังของเธอที่มีต่อกองทัพอิสกันดา เธอจึงปฏิเสธการเรียกเมื่อใดก็ตามที่อิสกันดาใช้ไอโอเนียนเฮนไทลอยแม้จะมีคุณสมบัติในไฟล์เคสของ Lady Lyness Plus Episode กราฟเซนของเฟเกอร์ได้ผสมกับเศษของเมโมซีน แม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของเมโมซีนในตัวเธอจะมีน้อยแต่มันเปลี่ยนเธอ และด้วยเหตุนี้เธอจึงได้รับคลาส Pretender พารามิเตอร์และทักษะของเธอเปลี่ยนแปลงไปบางส่วน รูปร่างเฟเกอร์สวมชุดที่คล้ายกับอเล็กซานเดอร์มาก เมื่อตอนเป็นเด็ก เธอมีตาที่แตกต่างกัน โดยตาข้างหนึ่งดูเหมือนจะเป็นสีเทาซีด และมีโทนสีทองเล็กน้อย ในขณะที่อีกข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงินเมื่อเฟเกอร์ใช้ Mystic Eye ดวงตาทั้งสองข้างจะเรืองแสงสีส้ม บุคลิกภาพเฟเกอร์ปรากฏตัวเป็นหญิงสาวผู้หยิ่งยโส โดยอ้างว่าตัวเองเป็นคนสนิทของอิสกันดา และไม่ชอบลอร์ดเอเมลอยที่สองเธอโกรธมากขึ้นเมื่อเวเวอร์อ้างว่าตนเป็นข้ารับใช้ของอิสกันดา โดยอ้างว่ารู้สึกรังเกียจเพราะเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเช่นนั้น เธอถือว่าเขาคล้ายกับยูเมเนส จอมเวทจาก Age of God ที่เคยหลงใหลและภักดีต่ออิสกันดาอย่างไม่มีขอบเขต แต่ยังเกลียดชังกษัตริย์และกองทัพของเขามากกว่าใครๆ แม้เธอจะภักดี แต่เธอก็ไม่พอใจที่อิสกันดาไม่เคยละทิ้งความฝันของเขาที่จะได้พบโอเคียนอส โดยเธอเชื่อว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็ยังต้องการค้นหา แม้จะมีการเปิดเผยความจริงว่าจุดจบของโลกไม่มีทะเล เธอหายไปจากไอโอเนียนเทนไทลอยเนื่องมาจากความเห็นของเธอเกี่ยวกับกองทัพหลังสงครามไดโดจิ เมื่ออิสกันดาเปิดใช้งาน Double Phantasm วิญญาณของอิสกันดาชาโด ก็ได้ยินเสียงเรียกในกระบวนการเรียก เธอจะได้รับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ หลังจากการตายของเธอและเรียนรู้เกี่ยวกับสงครามแห่งไดโดจิ จากนั้นเธอก็ปฏิเสธการเรียกก่อนที่มันจะเสร็จสิ้น หลังจากที่เกรดูดซับพลังงานเวทมนต์บางส่วนของเธอ เธอก็รู้สึกประทับใจมากพอที่จะอวดดวงตาแห่งการบีบบังคับของเธอ ในเวลาเดียวกันความเย่อหยิ่งของนักรบของเธอก็บังคับให้เธอช่วยเกรจากหิมะถล่มโดยระบุว่านักรบควรตายในสนามรบเท่านั้น ในฐานะคนใช้ของไดโอนิซุส เทพเจ้าแห่งไวน์เธอมักจะเอาชนะสมาชิกคนอื่นๆในกองทัพของอิสกันดา เธอมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับผู้ติดตามคนอื่นๆของอิสกันดา ซึ่งสร้างปัญหาให้กับพี่ชายของเธอ ในขณะที่เขาพยายามหาวิธีแก้ไขความสัมพันธ์เหล่านั้น นอกจากนี้เหตุผลที่เธอปฏิเสธการเรียกไอโอเนียนเฮนไทรอยมาจากเหตุการณ์ต่อไปนี้ เธอถูกเรียกโดยอิสกันดา ทันทีก่อนที่จะถูกเรียกตัว เธอจะได้รับความรู้พื้นฐานจากโลกเกี่ยวกับสงครามไดโดจิ ก่อนที่การเรียกจะเสร็จสิ้นเธอปฏิเสธมัน วิญญาณวีรชนที่เรียกออกมาหากไม่ได้มาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ก็มาจากโลกเอง จะได้รับความรู้เกี่ยวกับยุคปัจจุบัน ในกรณีของไอโอเนียนเฮนไทรอยมันคือกรณีหลัก อย่างที่เธอพูดระหว่างเรื่องการเป็นนักรบเป็นเรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจ และจิตวิญญาณ ความรักในการต่อสู้ของเธอและทักษะที่เธอเห็นผ่านสนามรบมากมายทำให้เธอและฮาร์ดเลสสามารถเจาะทะลุ Spiritual Tomb of Albion เพียงลำพังได้ แม้ว่าทั้งคู่จะดูเข้ากันไม่ได้เท่าไหร่ แต่การร่วมมือกับฮาร์ดเลสก็เป็นเรื่องที่เธอรู้สึกสบายใจอย่างไม่คาดคิดแม้จะไม่เคยถูกกล่าวถึงในรายละเอียด แต่ชีวิตของฮาร์ดเลสเปลี่ยนไปหลังจากถูกนักเรียนหักหลังและเธอไม่เต็มใจที่จะให้อภัยการทรยศที่เธอได้รับในสงครามดีอาโดจิ แสดงให้เห็นค่านิยมที่ชัดเจนระหว่างพวกเขา ความสามารถเนื่องจากเธอไม่ได้ทิ้งเรื่องราวในประวัติศาสตร์ สถานะของเธอในฐานะ Servant จึงค่อนข้างอ่อนแอ แต่เธอยังคงมีความสามารถในการต่อสู้ที่ครอบคลุมและกว้างขวาง ผลลัพธ์นี้ไม่ได้มาจากการมีทักษะอันทรงพลังหรือ Noble Phantasm เท่านั้น แต่จากตัวเลือกทางกายภาพและเวทมนต์ที่หลากหลายสำหรับเธอในการต่อสู้และความสามารถของเธอในการแยกแยะว่าตัวเลือกใดเหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละสถานการณ์ อาวุธหลักของเธอคือดาบสั้นที่คล้ายกับสปาร์ตาของอิสกันดา แต่มีเขาสองเขาที่โค้งออกจากด้าม และเธอแสดงความแข็งแกร่งและทักษะที่จะเอาชนะเกรในการ Ascension ครั้งที่ 2 ของเธอ เธอใช้ไม้เท้าเพื่อร่ายคาถาในการ Ascension ครั้งที่ 3 ของเธอ เฟเกอร์ใช้ดาบยาวเป็นอาวุธหลักของเธอ ดวงตาลึกลับแห่งการบังคับ เฟเกอร์ครอบครอง Noble Color ระดับ Mystic Eye of Compulsion ซึ่งทำให้เธอสามารถบังคับควบคุมร่างกายของเป้าหมายได้ตามความประสงค์และยังสามารถบังคับให้พวกเขาพูดความจริงได้อีกด้วย มันทำให้เหยื่อเกิดความเครียดทางร่างกายและจิตใจในขณะที่พวกเขายังคงตระหนักถึงการกระทำของพวกเขาอยู่ เฟเกอร์ยังได้แสดงระดับของทักษะในการใช้เวทมนต์และคาถาเท่าที่เห็นในความพยายามของเธอที่จะใช้คาถาที่น่ารังเกียจหลายอย่างกับเกร พลังเวทมนต์ของเธอเป็นสีของสายฟ้าสีแดงเจิดจ้าคล้ายกับสายฟ้าสีน้ำเงินของอิสกันดา พลังเวทมนต์ของเธอกำเนิดจากไดโอนิซุส เนื่องจากไดโอนิซุสเป็นเทพเจ้าแห่งแอลกอฮอล์ และแอลกอฮอล์ก็เชื่อมโยงกับความฝันอย่างใกล้ชิด เฟเกอร์จึงสามารถมองเข้าไปในความฝันของผู้อื่นด้วยเวทมนต์ของเธอได้ สายเลือดของนักเวทของเธอสามารถสืบย้อนไปถึงเฮกาเต้ได้ทำให้เฟเกอร์ติดต่อกับมีเดียและเชอร์ชี ที่ใช้เวทมนต์ที่มาจากเฮกาเต้ใน Fate Grand Order Graph Sense ของเธอผสมกับ Mnemosyne ซึ่งเป็นระบบตรวจสอบการมีอยู่โดยอัตโนมัติที่สร้างขึ้นโดยคลาวเดีย เปอร์เซ็นต์ของ Mnemosyne ในตัวเธอมีน้อยแต่ด้วยเหตุนี้ เธอจึงได้รับคลาส Pretender และมีการเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์และทักษะของเธอบางส่วน ความสามารถเฉพาะคลาส Independent Action ระดับ V หรือ EX เธอสามารถอยู่บนโลกโดยไม่ได้รับมานาจาก master ได้ 2 วัน Camouflage ระดับ B ที่ระดับ B เป็นไปได้ที่จะหลอกคู่ต่อสู้ด้วยการปรากฏตัวในคลาสอื่น หรือด้วยพารามิเตอร์ที่แตกต่างกัน Territory Creation ระดับ EX ทักษะที่เธอมีใน Fate Grand Order เท่านั้นทักษะ Mnemosyne เนื่องจากเป็นระบบการตรวจสอบการมีอยู่ของการสังเกตการแบบอิสระ เธอจึงเป็นเวิร์กช็อปประเภทหนึ่งในแง่หนึ่งเฮเฟชั่นผสมกับ Mnemosyne สามารถใช้คุณลักษณะเวิร์กช็อปนี้ได้ในตัวเธอ Oblivion Nullification ทักษะที่เธอมีใน Fate Grand Order เท่านั้น ทักษะของ Mnemosyne ทักษะส่วนใหญ่คล้ายกับการแก้ไขการลืมเลือน ระบบที่ตั้งชื่อตามเทพธิดาแห่งความทรงจำ Mnemosyne ทำให้เธอสามารถจดจำความทรงจำของเธอจากการเรียกครั้งก่อนได้เกือบสมบูรณ์ แม้ว่าคุณลักษณะนี้จะถูกจำกัดเฉพาะเมื่อเธอถูกเรียกโดยระบบอัญเชิญคลาวเดีย ความสามารถเฉพาะตัว For He is Another Iskandar Fake ระดับ A ทำให้เฟเกอร์เลียนแบบ Noble Phantasm และสกิลของอิสกันดาได้เป็น 2 เท่า ทักษะที่คัดลอกจะลดลง 1 อันดับ แต่สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันได้เล็กน้อย High Speed Divine Word ระดับ B ในฐานะที่เป็นแม่มดจาก Age of God เธอสามารถร่ายเวทมนต์ได้มากขึ้นโดยคาถานี้ Blessing of the Nameless ระดับ EX ไม่ว่าด้วยดาบเวทมนต์หรือคำสาป เธอสามารถรับความเสียหายแทนคนที่เธอจำได้ว่าเป็น master ของเธอ ความเสียหายสามารถบรรเทาลงได้หากใช้มาตรการที่ถูกต้อง สมบัติวีรชนที่ครอบครอง
我が名は偽り、我が身は影。さこの虚偽を誇りとして、今一度手綱を握らん。打ち砕け、ヘパティックホイール。
Hecatic Will Will of Demonic Heaven ประเภทต่อต้านกองทัพระดับ C บวกถึง A บวกมันคือ Noble Phantasm ของอิสกันดาชาโดเนื่องจากเธอสวมบทบาทเป็นอิสกันดา เธอจึงสามารถควบคุม Gordius Will ของเขาได้ แต่สัตว์ที่เธอใช้เทียมรถกลับเป็นไวเวิร์นโครงกระดูก 2 ตัวที่เธอเรียกและควบคุม ซึ่งสร้างขึ้นจากโครงกระดูกมังกรผ่านทางเวทมนต์ของเธอ แทนที่จะเป็น Divine Bull เหมือนกับ Gordius Will มันถูกอัญเชิญมาในสายฟ้าแลบถึงแม้ว่าจะเป็นสายฟ้าสีแดงเข้มแทนที่จะเป็นสีน้ำเงินไวเวิร์นโครงกระดูกของเธอสามารถหายใจด้วยสายฟ้าเพื่อโจมตี เมื่อเทียบกับ Gordius Will ดั้งเดิมระดับและพลังนั้นลดลงอย่างมาก แต่ในการแลกเปลี่ยนมันสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่าง หนึ่งในคุณลักษณะอัตโนมัติที่แสดงใน Grand Roll นอกจากนี้หากเฟเกอร์เทพลังงานเวทมนต์ของตัวเองลงไป มันก็สามารถแสดงระดับพลังที่คล้ายกับ Gordius Will ดั้งเดิมได้ ชื่อเฮคาติกมาจากเทพธิดาเฮคาเต้ซึ่งมาจากสายเลือดของเฟเกอร์เวทมนต์จาก Age of God แม้ว่าจะจางหายไป แต่ก็มีความเกี่ยวข้องกับ Caster of the Fifth Holy Guild War ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ